มาเด้อมาเด้อมื้อนี้
เรียกว่าไทยหก
ซอยจุซอยจุ
บ่าวเท้าเด้อ สเต็ปบ่าวเท้า
อันนี้ก็จะเป็น จุ่มปลาซั่น อันนี้ก็จะเป็นเลือดแป้ง อืมเจียวเพียคมอำลำว่าซั่น ทางเฮือน หัวหน้าหมวดมื้อนี้ กำลัง
เงืออยู่เงือ
เจียงที่ถ่าย ถ่ายมันเจียงบ่
เอาเอาเอาเริ่มเริ่มเริ่ม
เออพันไม่ได้ไหน
ผักครบ
อาหารครับแรงเด้อนี่ ไอ้น้องอยู่ค่ายบ่ได้สนใจมาเด้อ อยู่เฮือนหัวหน้าหมวด เฮือนไอออน
ไม่ใช่เจ้า
อาหารตามลำดับ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดส้ม
อันนี้จะเป็นเมนูบ่าวเท้า
อันนี้ก็จะเป็นปลาเนาะ
เนี่ยมึงมันเวลามึงกลับเพื่อนมึง
อันนี้ก็จะเป็นเลือดแป้ง
ปลาจุ้ม
เลือดแป้ง งัว
สั่งปลาหันตัวสั่ง
อันนี้บรรดาผักกับ
อย่าไปความ
ตาหลวงพ่อเป็นอะไรเนี่ย
นะ
เอาเอาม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 าคำใหญ่ๆคำใหญ่
เจียวเจียวเสียใจเลย
ๆชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
เลย
อืม
สับสนเลยก่อนเอาหมด
เสือร้องไห้
ยกเส้นลงไปก่อน
มาเด้อคำใหญ่ๆเด้อเด้อ อืม อืม อืม
บ่จุ่มบ่จุ่ม
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม คักคักคัก
มีจุดไรกระปุ้งไหม หัวใจหัวข้า
สมฤทธิ์
เกือบนัว
อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติอยู่หลวงพระบาง
กูเขาฟังอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่บ้านอ่า ผู้สร้างคำ
โอ้แซ่บ
ยามแลง ตอนนี้ก็เวลา หกโมงแลงเนาะ
เรื่องนั้น ตัวนึง มันกล้วย
รถหัว
เออ
โอ้แซ่บซอยจุบุญหนึ่งคำหนึ่งก่อน
เอาคำใหญ่ๆมาสั่น
ซอยจุเออ
มา อืม
อืม
อื่นเน้นเยอะ
ครับครับ
เน้นแต่อันนี้แหละ
ผักพร้อม
<laughs> เอา
โอ้ลืม มันสร้างมันมันระบบนี้เลย ก่อนซุกมือก่อนสักมือ
นี่ใส่ซากอัน
ของมัน มัน ซากซากสุดเบาซากยังมันหูเดียวเลยนี่
มามามา
นิดซุปนิด
นะ
ซุปโทรศัพท์ฟังเพลง
นะ
บ่เสียบแล้วล่ะตลอดหนึ่ง
บรรยากาศ
ไอ้แกนหมดอมเสียหมดตลอด
เซลาเด มามาพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นเลือดแป้ง อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นจุ่มปลาคั้นมะนาวว่าซั่น อ้าว อืม แจ่วปลาซิบินะ อืม
หลวงพระบางแดน
อืม แซ่บ
หลวงพระบางแดน
พี่น้อง อ๋อเผ็ด แซ่บๆมาเนี่ย มาเด้อมาเด้อไผอยาก เอาเท่านี้ก่อนเด้อจะได้ปิด ไลฟ์สดว่าซั่น